บ้านตัวเองไม่ดูอ่ะ
หยุดหยุดเล่นมาเถอะโทรศัพท์อ่ะ
ไปสิไปจะไปแจ้งความไม่มีบัตรประชาชนจะแจ้งได้ไหม
ไม่ถ้าเราไม่มีหายแจ้งไม่ได้ไงเขาไม่รับแจ้งหรอก
เออถ้ามันมีรอยค้นเราก็ไม่ได้แจ้ง
อ่าครับแต่เราก็ต้องป้องกันไว้ดีอย่าให้หายดีกว่า
ไปบอกเขาแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพรุ่งนี้
ใช้ Wi-Fi ได้อะไรเงี้ย เขาแล้วเข้าฝั่งโน้นแต่รื้อข้างล่างนี่รื้อหมดแต่ไม่ได้อะไรไป
อืมก็
แต่น่าจะมีคน นั่นมาก่อนนะเพราะว่าหมามันเห่า
น่าจะเป็นคนคนเดียว
คนคนเดียวกันแหละเชื่อเถอะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับผม โอเค
น่าจะ12 นิ้ว อะไรประมาณอันนั้นมันมีฐานอยู่น่าจะวัดได้มั้ง ไม่ถึง12
ไม่ทราบเหมือนกันพี่เพราะว่าหนูมาดูหลังคามันเปิดไม่ได้จะมาดูนี่หรอกครั้งแรกก็มันก็ไปทีนึงแล้วแต่งัดแถบนู้น
แต่ว่ามันไม่น่าจะมานะว่าว่ามีคนรู้แล้วนะว่า
กลับบ้านมาเพราะว่าหลังคาฝนมันตกค่ะหลังคามันเปิดก็เลยจะกลับมาดูเพราะว่าพี่ข้างบ้านโทรไปบอกแต่ว่ามาเจอว่า บ้านโดนงัด ก็มีพระ
พระบูชา
คือพระบูชา3 องค์ ที่หายไปค่ะ
มีพระเก่าแก่องค์
มีพระเก่าอยู่องค์หนึ่งแล้วก็มีพระ หลวงพ่อ
หน้าตักเนี่ย 30 นิ้ว
วัดบ้านสร้างแล้วก็ หลวงพ่อทันใจที่เชียงใหม่
อืม
ที่หายไปค่ะ
อยากได้ของ
แล้ว
แต่ว่า
คืนนะ
ก็อยากได้ของคืนแล้วก็ไม่อยากให้ มันมาเกิดขึ้นอีกกับบ้านคนอื่นด้วยกับบ้านเราด้วยเพราะว่าก็ไม่มีคนอยู่
อืม
ค่ะ แล้วถ้ามีคนแก่อยู่แล้วเขาก็ยังเข้าอย่างนี้มันก็อันตราย กับบ้านคนแก่คนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ก็นึกเลยอยู่คนเดียวเนี่ย
ก็เลยต้องแจ้งความไว้
นั่นก็ลูกหลานก็นานๆมาที
ค่ะ
รื้อหมดเปิดหมดธรรมดาเราปิด มันจอต้องเดินเวรยามกลางคืนน่ะ <laughs> เดินให้แก๊กอะไรเงี้ย